ไอ้พุ่น ว่ารู้เรามาไม่ได้เกิดดอกเจ้ากูดีไม่ได้ดีดีรู้รู้ดูแลดอกเจ้ากูไม่ดีไม่ดีรู้ทำมันไม่ดีไม่ดีเขาไม่เข้าหน้าเลย กูบอกไอ้รู้เราไปกันมาดีดีลูกเจ้ากูดีประจำประมาณคนดีดีมาจากเจ้าบ้านคนดีเรามาในการดีกูจะพลื้อ ใช่ห้องชาติกันมาดี กูจ้างมาแล้วว่าทุกวันน้องดูแลลูกเจ้ากูให้ดียิงชีวิต ลูกเจ้ากูกำนี้ไปเรียนได้ว่ารู้ไม่รู้เลยเลย ต่อไปดีก็ปัญหาว่ารู้ดีกูจะจัดเดือน ไอ้พุ่น
นะเจ้ากา กากันใจไหวกันรถแล้วปุ๊บ ให้ลูกว่ายิ่งรุ่นไปเลย
ต่อไปนี้กว่าใจป่าหนูเดินทางมาได้งาน ทีนี้กูจะลงโทษมึงในฐานะมึงดูแลลูกกูไม่ดี กูจะให้เมียมึงแต่งงานเป็นเจ้าเจ้าแทนลูกบ่าวลูกเจ้ากู ให้เมียมึงแต่งงานออกว่าใจป่าหนูแทนลูกเจ้ากูกันใช่ไหม กันใช่ไหม
ไม่รู้ยายแต่งปลื้นนี่กับแหลกกองพ่อไม่โยมมันปลีดอยู่
ตัวเองโยลอยตายห้องเลยแน่เปรตแล้วแต่กูไม่เอาก็จำก็มีเอาในโยเปรตปันนาในได้พวกที่ก็ไม่ว่าในผึ่งเป่าบ้านได้ได้วันแต่เต็มเมาเปรตเราอีตายห้องเลยตามมาอะไรตายประจำเกิดจนเลือเปรตได้กาเติมโลกาใจได้แต่ไม่จำว่าตามตื้อโยเปรตเปรตเจกุตุลาได้
ไปเอาเอาไปจะตัด มันไม่แล้วกับปนั้น กูแลมนักเมียเราปนตี ตอนนี้แต่งงานปลื้อกับกว่าใจแต่เมียผมตันแล่ทำปาบก่อนอันหัวโลกมันที่มาอยู่นั้น
ให้ตั้มมาเพื่อกองลุยอย่างมึงอันนี้
เราโยนหน้าเตปาลิต เมียนู่นน่ะก็จัดจำนาย
ให้ได้ไหมจ้วงตัวอย่างหนาไหม
ใจไม่โจของผมใกล้ปันคาเทศไม่ใช่ใกล้ปืนเมือง ใจโจก็ต้องย่างในรถทิพล้อนู่นนะ
โบยตายแล้วใกล้ปั่นกาเจแต่งงานกับจ้านคือเด็กจะหน้ากันแก่หลุม กูเตียวยี่อยู่จ้ำรอบแบบนี้แต่กูนึกว่าติดม่อนกูเลย คนเปรตได้ใกล้ดักเต่ารอดน้ำแกงก็ไม่ได้
รถนำแก้งกันรถจากใกล้มุกแล้ว
ก็มีย้ายกันเต่าได้แล้ว แต่เต้นก้อยจำไว้นะพี่ปุ่นนะจะได้กับกว่าใจป่าหนูต่อไปกูเจอรถเบนซ์เลยกับมึงกูตุ้ยน้ำลายใจนั่นกูไม่เตียวต่ำเปรตเลยโยกับไปจำก้าวเหลืองไรหัวพวกแป้งว่าได้มาจากว่าไม่ได้ติตาไม่ได้กูปวดได้แล้วได้หัวกูได้ตักไปว่าได้มาจากที่งอไปอเปรตแล้วไปติด
โอ้ มาปักแกบ
โยก็ไม่ใจตูราแล้วกับเราเตรียมโยจำดูแลเตรียมเปรตก็เปอ ปีดกับเด็กได้กันไม่ไม่ คนยิ่งเราได้พ่วมกับไม่ปีดกับจิตจานดาวเทียมมัน แรกๆและจ้องรอยเลือดจอง พอคนตกทางห้ากำจุนชาติ เตเล็กแก่นได้จ้าว่าปฏิบัติดูแลเรา เตรียมโยมันปี เด็กได้กันไม่ไม่หนูปีกับน้องปีกับน้องพอเดือนตีช่องเรากับจู้ พอนั่นนั่นกูกับมึงทีนี้ นี่ปันนันเป้คนใจเห็นเวลาอีงเวลาอีได้เวลาไม่เลยก็ไม่จำตูราได้
เออ โบนังแกลำพวงจอกตายได้แล้วนั่นชอบมาก็จริงกูเลย
โยอยากกูปดิ ได้พวกบาบาแหลมเหนื่อย ได้กับเราเตะเด็กแกนได้นู้นจะว่าไปไหนต้องป่าเมียกันเมียไม่ไปกันก็หาไปไหม เตรียมโยไว้แล้วพอตัดเครื่องรถพอคุยขึ้นกรวมกันก็หล่อเบนมันก็ไม่ล่มก็ตายห้องขึ้นมา
นกแล้วบ่เนี่ย
เตะเด็กตุกกูไปเตียวเตียวแนะนำก็รอดด้น เมียเราเว้อเมียเรา เล่ตันตีนางตายเมียพ่อม เตรียมโยเปื่อนตามตุกไก่ละเด่นอย่าเปื่อนเออวะ เปรียอยู่ปะนั้นนะ คนใจ เด็กได้กันไม่ไม่ใจทำไมได้ก็ร้อยเป็นนี่คนใจมันปะนั้นให้เด็กรักเลยต้มพักก็ว่าว่างพอนั่นนั่นเนี่ยเจ็ดมูนไงอย่างก้ม
เอา คำก้ม